สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ กับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่เลยนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปช่องนี้นะครับ ก็พอดีนะครับติดนะครับเรื่องของเดือนนี้เนาะแล้วก็คือเรียนตามตรงเลยก็คือลูกค้าเนี่ยนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับในกลุ่มรถเก๋งกันเนี่ยเยอะมากๆนะครับเลยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาในการทำคลิปรถเจ็ดที่นั่งสักเท่าที่ควรสักเท่าไหร่นะครับก็ขอโทษขออภัยที่หายไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาพร้อมแล้วนะครับก็หากใครสนใจนะครับผมขายทุกรุ่นนะครับนะทั้ง Vios Altis City นะครับ Civic หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยผมมีขายเยอะมากนะครับแล้วก็จะบอกว่าบริษัทของผมนะครับเพิ่งได้รับรางวัลนะครับผมอันดับหนึ่งของประเทศมาด้วยนะเรื่องของรถสวยนะครับรางวัลอันดับหนึ่งของ ที ที บี เลยนะครับใครติดตามข่าวสารจะทราบกันดีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเรามีการรับประกันวารันตีแบบนี้นะครับผมจากทางบริษัทแบบนี้ลูกค้าครับรับประกันได้เลยนะว่ารถของเราเนี่ยสวยอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับขับสี่ Sigma โฟร์ ใครหารถแบบนี้ไว้ใช้นะครับขึ้นเหนือร่องใต้บุกน้ำลุยป่านะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับเพิ่งมาใหม่ล่าสุดแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างดีเพราะว่าออกใหม่เนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบล้านหกเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ราคามือสองนะครับขายเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับได้บอดี้สีขาวเดิมโรงงานนะครับปียี่สิบเอ็ดแล้วก็เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลอ่านะครับปกติแล้วนะครับต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเป็นรถในกลุ่มพวกนี้นะครับมันจะเป็นรถในกลุ่มที่เดินทางค่อนข้างไกลนะครับ พอรถเดินทางไกลเนี่ยนะครับเลขไมล์จะค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราหารถแนวกลุ่มพวกนี้นะครับแล้วเจอเลขไมล์แบบน้อยๆเลยนะครับเราคำนึงไว้เลยว่ามันอาจจะเกิดการกอไมล์มาก็เป็นได้นะครับแต่ของเรามีการรับประกันนะครับบอดี้โครงสร้างเครื่องยนต์นะครับว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์หรือว่าตีลังกามานะครับหรือว่าสวมเล่มทะเบียนเล่มชำรุดสูญหายหรือว่าเล่มเต็มนะครับเราไม่รับเข้ามาเลยนะครับถ้าลูกค้าไปตรวจพบตรวจเจอนะครับเราซื้อคืนทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาตรฐานของทางบริษัทเราเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับช้าๆไม่ต้องรีบดูรายละเอียดกันแบบชัดเจนนะครับเผื่อสำหรับใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกนะครับมาดูรถนะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผ่านออนไลน์ผ่าน YouTube ได้เลยดูจบเนี่ยสามารถตัดสินใจนะครับจองนะครับซื้อได้เลยก็ได้นะครับมาดูกันเลยนะครับเรื่องของรายละเอียดนะครับ ตัวไฟด้านหน้าของเขานะจะเป็นไฟแบบตัวโปรเจคเตอร์เลนส์แล้วเรียบร้อย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวโคมเขาจะรมดำหน้าเลนส์ใสกริบไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแต่อย่างใดนะครับ สภาพดีจริงๆนะครับ ดูนะเหลี่ยมสันมุมคมเนี่ยนะครับไม่มีถอดไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะครับ รายละเอียดเดิมเป๊ะทุกจุด นะครับ ตัดกับสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีนะครับเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้ามาให้ สี่ จุดด้วยกัน นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดพร้อมใช้แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้คุณแล้วเรียบร้อย นะครับโลโก้ Isuzu สวยเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าพร้อมใช้สวยจริงๆนะครับคันนี้เรื่องของ detail รายละเอียดนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำการสปาเพิ่มเติมให้อีกเพิ่มเติม เดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีให้อีกนะครับ สวยแน่นอนรับประกันนะครับ รถก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ใครจะสะดวกเข้ามาดูรถก็มาได้นะ ผมอยู่แค่มีนบุรีกรุงเทพเอง นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ แน่นอนตัวท็อปสุดขับสี่แม็กเขาจะเป็นลายใบพัดแบบนี้และเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว ส่วนยางนะครับสเปคจะเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ สภาพนี่คือพร้อมใช้เลยนะครับ เป็นแม็กแบบ หก รูนะครับ บันไดข้างสภาพสวย นะครับ บันไดโครงบันไดข้างเนี่ยสภาพสวยเลย แล้วก็ตัวบอดี้ตัวรถเนี่ยนะครับไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับ ตัว ในส่วนของตัวบอดี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดนะครับ ช่องไฟนะครับ ฝากระโปรง แก้มประตูนะครับ ทุกอย่างนะครับเรียงชิดเสมอกันทุกอย่างทั้งหมดสวยงามพร้อมใช้ นะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ สีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟที่เป็น แอล อี ดี แบบเป็น Light Guiding นะนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินให้ในตัวนั่นเองนะครับ กันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม ติดตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะครับ ส่วนเรื่องของตัวภายในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับ มีไฟ Ambient Light มาให้คุณแล้วนี่เลย นะครับ ติดครบทุกจุดนะครับ เรื่องของระบบไฟ และสังเกตได้เลยนะครับ ว่าไม่มีรอยเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับ สภาพนี้คือเนี้ยบมากๆนะครับ รายละเอียดสวยจริงๆ ได้ไปรับประกันว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน นะครับ ส่วนภายในสีดำสภาพสวยนะครับนี่สภาพเยี่ยมเลยนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูลักษณะแบบคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลง detail รายละเอียดของภายในเพิ่มเติมกัน เดี๋ยวขอให้ดู body ด้านนอกกันอย่างแบบสบายใจก่อนว่ารถยังไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าทำสีมานะครับ รับประกันตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมาด้านในให้ดูคร่าวๆนะครับ จะสังเกตได้เลยว่ามีพรม สาม ดี วี เอ็ม พี มาให้แล้วรอบคัน นะครับ คุณฮะพรมแบบนี้กับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยราคาค่อนข้างหลายพันบาทนะครับมีให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อหาใส่เพิ่มเติมใช้งานได้เลยยาวๆนะครับครบพร้อมใช้นะครับรายละเอียด detail นะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับของเดิมสมบูรณ์ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อไปนะครับลูกค้าเนี่ยไปดูเนี่ยนะครับถ้าไม่มีรอยเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดอาร์คเนี่ยเป็นรอยที่สร้างใหม่ นะครับรถเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับเราซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าเป็นจุดแข็งของทางบริษัทผมเลยนะครับเราคัดเกรดรถเข้ามานะเป็นเกรด A ทุกคันนะครับในท้องตลาดนะครับรถมีหลายเกรดนะครับเราคัดแต่เกรด A อย่างเดียวเท่านั้นนะครับน็อตเนิร์ดเนี่ยไม่มีขยับสักจุดแน่นอนแน่นอนนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ แผงประตูสวยงาม นะครับมีไฟ Ambient Light ติดครบทุกจุดนะครับแผงประตูสีดำนะครับตัดกับสีน้ำตาลเช่นเดิมตรงนี้เป็นบุหนังทั้งหมดนะครับไม่มีฉีกขาดตะคงตะเข็บไม่มีปรินะครับมีลำโพงแล้วก็มี tweeter นะครับก็ให้กำลังเสียงนะครับการฟังเพลงที่ดียิ่งขึ้นนะครับเป็นแบบระบบสเตอริโอนั่นเอง นะครับเบสกลางแหลมมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับล็อกเด็กมีมาให้นะครับไว้ใช้ได้ปกติ นะครับประมาณนี้ ภายในสวยกิฟนะครับสภาพเบาะไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดสภาพเนี้ยจริงๆนะครับรับประกันเลยนะครับเรื่องของตัวบอดี้โครงสร้าง นะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นชัดเจนนะครับครบถ้วนนะครับทุกสิ่งอย่าง
ไม่ได้นี้ด้วยนะ
นะครับ ผมทุกอย่างครบสมบูรณ์เลยนะครับ
ได้ยัง ได้ยัง
ต่อมานะครับในส่วนของตัวบอดี้ด้านหลังนะครับ
จับมายัง
ในตัวของตัวล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมแท้ล้อหลังนี่ก็ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใด นะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับโหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับและยังมีโหมดนะครับควบคุมการทรงตัวให้คุณอีกด้วย นะครับต่อมาด้านท้ายตัวรถนะครับนี่เลยนะครับแน่นอนนะครับด้านหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์ไปแล้วสี่จุดด้านท้ายเซ็นเซอร์ก็ต้องสี่จุดเช่นเดียวกันนะครับไฟถอยจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงไฟทับทิมและโลโก้ด้านท้ายอยู่ครบตำแหน่งเดิมทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะครับขับ สี่ Sigma โฟร์ นะครับกล้องถอยมีมาและไฟท้ายเนี่ยเป็นตัวใหม่นะเป็น แอล อี ดี Light Guiding แล้วหล่อมากนะครับ Isuzu นะครับดีไซน์แล้วก็ออกแบบหรือว่าทำอะไรมาเนี่ยค่อนข้างหล่อนะครับหล่อเหลาเอาการมากๆนะครับ นี่ตัวหน้าหล่อนะจะไปแล้วนะลูกค้ามาดูรถกำลังทดลองขับแล้วนะครับคาดว่าน่าจะซื้อสดหรือไม่ก็จัดไฟแนนซ์นี่แหละนะครับได้ยินแว่วๆมานะครับก็หากใครสนใจรถเจ็ดที่นั่งนะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆนะติดต่อหาผมเซลวุฒิเพชรยนต์ได้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาของทางบริษัทเพชรยนต์โดยตรงนะครับไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลางนะครับเป็นเซลล์โดยตรงเลยนะครับขายตามราคาที่บริษัทกำหนดเป๊ะทุกอย่างทุกประการแน่นอนนะครับเหรียญบงเหรียญบาทนี้เห็นชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำครบสมบูรณ์น็อตท้ายเดิมๆไม่ขยับ นะครับนอกในซ้ายขวา ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านท้ายสวยงามนะครับพรมมีให้รอบคันนะครับเป็นพรม สาม ดี นะครับด้านท้ายนะกล่องเก็บของสัมภาระนะครับมีให้เห็นชัดเจนใช้งานได้ตามอัธยาศัยโดยทั่วไป นะครับ เปิดมานะครับนี่เลยนะครับพวกประแจแม่แรงอยู่ในครบตำแหน่งเดิมสมบูรณ์แบบ นะครับพร้อมใช้ นะครับใครหาแบบนี้อยู่นะครับใครหา MU-X ตัวท็อปอยู่นะครับ จัดคันนี้ไปได้เลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับต่อมาด้านขวาของตัวรถนะครับเดี๋ยววุฒิพามาดูในส่วนของตัวบอดี้กันก่อนนะครับบอดี้สวยนะครับไม่มีบุบบี้ลักยิ้มนะครับองศาและสีเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนไปอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับล้อแม็กเดิมลายใบพัดไม่มีเบียดยางสเปคเดียวกันซีรีส์เดียวกันนะครับหน้าและหลังมีให้เห็นสวยชัดสมบูรณ์แบบแบบนี้ พร้อมใช้นะครับแม็กแบบหกรูนะครับต่อมาด้านในนี่เลย ด้านในครับโอ้โหสวยเยี่ยมนะครับแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับไฟ ambient light ติดครบทุกจุด นะครับสภาพเยี่ยมนะครับส่วนด้านในนี่เลยนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับ มีให้เห็นชัดเจนครบสมบูรณ์นะครับของเดิมจากป้ายแดงไม่เคยผ่านการเคาะทำสีหรือว่าดึงนะครับทำรถเกิดอุบัติเหตุเราไม่รับเข้ามาอยู่แล้วนะครับรับประกันนะครับของผมราคาตามคุณภาพเลยถ้ารถผมสวยไม่จริงนะครับรถผมไม่ได้คุณภาพจริงผมก็ไม่ค่ามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้อย่างแน่นอน นะครับรับประกันนะครับ นี่เลย นะสวยงามพร้อมใช้ภายในกิ๊บกิ๊บครับมีที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี แล้วก็มีที่เสียบไฟบ้านนะครับเป็นไฟ เอ ซี นะครับสิบสองโวลต์อ่ะขออภัยครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะเป็นพวกของลำโพงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ลำโพง tweeter ก็มีมาให้คุณแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้ นะครับ ต่อมา <coughs> ประตูหน้ากันบ้างนะครับไล่ไปทีละจุดนะครับมอกนะครับแล้วก็สติกเกอร์แรงดันลมยางนะครับเดิมสมบูรณ์ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตต่างๆเนี่ยนะครับไม่ขันไม่มีไขรายละเอียดเดิมทุกจุดเลย นะครับ อ่ะ อ่ะเปิดให้ดูเลย นี่เลยนะครับ เป๊ะทุกจุดนะครับไม่มีบุบบี้ลักยิ้ม นะครับไม่มีหายนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนสมบูรณ์ นะครับขออนุญาตนะถ่ายไปแล้วก็ปิดเก็บกลับไปแบบนี้นะครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับแผงประตูคู่หน้าเป็นไงฮะสภาพดีเลยนะครับไม่มีชำรุดนะครับสภาพสวยพร้อมใช้ นะครับภายในเป็นสีดำเป็นโนแบ็กหรือว่าดำเงานะครับตัดกับโครเมียมนะดีไซน์มาถือว่าดีและสวยมากๆนะครับกุญแจก็หล่อเลยนะเป็น keyless แล้วด้วย นะครับพร้อมใช้นะครับหารถแบบนี้อยู่จัดไปนะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะตัวใหม่เป็นเบาะ Coolmax แล้ว นะครับ จอดตากแดดนานๆเนี่ยมันไม่อมความร้อน ผมถือว่ารายละเอียดเขาใส่มาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลย นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ สี่ ก้านนะครับ multifunction มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์มือหรือว่าเกียร์แบบ Paddle Shift มาให้คุณด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะสตาร์ท ให้เพื่อนๆได้รับชมนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะ จะได้เห็น รายละเอียดอย่างชัดเจน นะครับ โอเค สตาร์ทเลยนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย นะครับ คันนี้เรื่องไมล์การใช้งานนะครับ ลูกค้า จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ อันนี้มาแจ้งเตือนแล้วนะว่าน้ำมันใกล้หมด นี่เลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เป็นไมล์เดิมไมล์แท้ติดรถแน่นอนรับประกัน warranty ให้เลย นะครับพวงมาลัยสวยนะครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อน นะครับ หน้าจอนะครับขนาดใหญ่ทัชสกรีนใช้งานสบายนะครับ วิทยุบลูทูธเนวิมีให้คุณครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ต่อมาเรื่องของระบบแอร์นะครับ ได้แอร์แบบ Dual Channel นะครับแยกอิสระซ้ายขวาหรือว่าจะใช้เป็นแบบในโหมดของตัวออโต้ก็ได้นะครับ เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผม ต่อมาด้านล่างก็มีที่ใส่ Memory นะครับ ที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ และมาพร้อมกับตัว power outlet นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลาง <coughs> นะครับ <coughs> ไม่มีช้ำเลยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถ change เกียร์เล่นได้ปกติ นะครับ นะ change เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ได้ปกติเลย นะครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม นะครับนี่นะ ใช้งานได้หมดนะครับ ในหมวดของตรงนี้ นะฮะต่อมานะครับเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสามารถเลือกโหมดการขับขี่นะฮะขับสองขับสี่นะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ตามอัธยาศัย นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะคอนโซลกลางไม่มีช้ำรายละเอียดถือว่าค่อนข้างสวยนะครับพอมาถ่ายภายในเนี่ยภาพมันจะออกมัวๆมืดๆนิดนึงเพราะว่าเอ่อรถเนี่ยมันมีการติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมันเลยจะดูมืดๆนิดนึง นะครับ แต่ถือว่าดีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งฟิล์มใหม่ นะครับ เรามีให้คุณแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้ นะครับ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับ แล้วก็ที่บังแดดเนี่ยพลาสติกยังมีให้เห็นอยู่เลย ยังมีหุ้มอยู่เลย นะครับ ทุกอย่างโอเคพร้อมใช้ นะครับ ต่อมาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่าห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ ไป นะครับ คลิปนี้ยาวๆนะฮะ ชิวๆดูกันแบบเรื่อยๆ อึ๊บ อ่ะนี่เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับน็อตโครงสร้างเดิมไม่มีขยับ นะครับ ด้านโครงด้านข้างซ้ายขวาเดิมเป๊ะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะครับปั๊ม เอ บี เอส มีให้เห็นชัดเจน นะครับ เนี่ยนอกในซ้ายขวาสวยหมดนะครับ เครื่องยนต์นะเป็น สามจุดศูนย์ เลยคุณผู้ชมนะครับ ขึ้นเหนือร่องใต้สบาย แบตเตอรี่ของเหลวเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผม นะนี่นะแผ่นเพจยังไม่แกะเลยของเดิมทุกอย่างนะครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากแวะเวียนมาดูรถนะครับยินดี นะครับยินดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจในมาตรฐานของทางบริษัทแล้วนะครับ เข้ามานะครับสามารถจองแล้วก็สามารถส่งรถสไลด์ให้ได้เลยนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็หากใครสนใจนะครับรถ segment แบบนี้นะครับ จัดไปได้เลยคันนี้นะครับผม <coughs> หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นนะครับสนอกสนใจรีบทักรีบทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ